มาครับ มาครับ เฮ้ย โอ้โห ดึงดูดไม่พอ เฮ้ย อะไรอะ
โอ้โห
เฮ้ย
ผมดูกล้องอยู่มีคนฆ่าออกกล้องเลย โอ้โห
ใครอะ
อะไรอะ
เมื่อกี้คือมันแบบมันไปเร็วมาก
มันฝืบอะ
คือแบบ
เมื่อกี้มีใครอยู่บ้างอะ
จอขาวปุ๊บโทรโข่งสั่นเลย
เมื่อกี้พยายามดูอยู่ว่ามีใครแบบที่รายงานช้าไม่ใช่อะไรนะกำลังจดจำใบหน้า แล้วก็สีอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้มีพี่โซอยู่แน่ๆหนึ่งในนั้นสีม่วงจำได้เลยติดตา
เอาแล้ว
อะไร
โอ้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ดันเจ
หนูหนูขอให้ทุกคนเชื่อหนูสักครั้งหนูคิดว่าน่าจะเป็นพี่โซเพราะพี่โซอยู่ตรงนั้น
พี่โซผมว่าพี่โซ
มุกเดิม
หนูว่าพี่โซพี่โซอยู่ตรงนั้น
โอ้พี่เป็นคนดี
เฮ้ยจริงๆพี่โซอยู่ตรงนั้นจริง
ดีนะกู skip ฆาตกร
เ
นัว
ๆอุ้ยฆาตกรมันนัวเจเห็นไหมนั่น
ทัชชี่มันชัดแล้วชัดแล้วทัชชี่ชัดแล้ว
น่ะ
เอาไปเชียว